สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ขอบพระคุณในความกรุณาที่ช่วยดูโฆษณาให้นะครับ มาแล้วครับ มาแล้วสำหรับรถ 7 ที่นั่งนะครับ หรือรถครอบครัวอเนกประสงค์ VIP นะครับ ก็ต้องยกให้รุ่นนี้เลยครับ Honda CRV นะครับ ปี 2003 เครื่องเบนซินนะครับ น้ำมันล้วนยังไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถบ้านพร้อมใช้งานเอกสารพร้อมโอนนะครับ ลองมาชมกันดูครับว่าจะชอบหรือเปล่านะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้ในครอบครัวนะครับ ก็ต้องขออนุญาตแนะนำตัวนี้นะครับ CRV ตัว 2003 นะครับ เป็นรถที่น่าใช้แล้วก็ ไม่ค่อยจุกจิกมากเท่าไหร่นะครับ หาข้อมูลได้เลยนะครับ ใน CRV Club Thailand นะครับ มีอะไหล่มากมาย มีทั้งเรื่องราวความรู้ของการแบ่งปันว่าที่ไหนซ่อมได้ ช่างที่ไหนเก่งอะไหล่ที่ไหนถูก สามารถเข้าไปเรียนรู้และศึกษาอะไหล่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับอะไหล่มีแน่นอน ในคลับเนี่ยมันจะมีตรงที่มันจะเป็นส่วนของอะไหล่ที่ถูกนะครับ และช่างที่เก่งเฉพาะทางเฉพาะด้านก็มีนะครับ ส่วนในศูนย์เนี่ยมีแน่นอนครับอะไหล่แต่ว่ามันจะแพง ฉะนั้นเราเน้นรถประหยัดเราก็จงหาสิ่งที่มันจะประหยัดให้กับเราได้นะครับสำหรับคันนี้ก็พร้อมแล้วก็น่าใช้มากๆ สีก็ยังสวยอยู่นะครับต้องไปเช็คไอ้ทดลองขับดูนะครับรถอยู่นนทบุรีบางกรวยนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจกำลังหาคันนี้ก็ต้องฝากไว้เลยครับ อย่าช้านะครับ ถ้าชอบกำลังหาต้องไปเลยนะครับ อย่าเพิ่งจองก่อนอะไรเด็ดขาดนะครับ ไปทดลองขับเจรจาเอกสารให้เรียบร้อย ว่ามันตรงชื่อเจ้าของจริงหรือเปล่า ถ้ามันถูกต้องทุกอย่างก็ถึงจะจัดการโอนเงินเรื่องจัดซื้อได้เลยนะครับ เอกสารเขาก็บอกว่าพร้อมโอนอยู่แล้ว เราก็ต้องไปเช็คครับ ทีนี้รถที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ พร้อมใช้เป็นรถบ้านเลยนะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆ ลองไปทดลองขับดูก็ได้นะครับ เขาบอกว่าพร้อมเสมอ ขอให้ไปชมไปคุยกันหน้างานครับ เรื่องราคาก็ว่ากันอีกที แต่ผมต้องบอกกันว่าจากที่เห็นเนี่ยสภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ไปดูแล้วก็จะรู้ว่ามันสมบูรณ์จริงอย่างที่เขากล่าวมาไหมครับ ครับขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดรับชมและกดติดตามนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดยังมีรถที่ไม่ถูกใจแล้วก็ยังมีรถไม่สวยนะครับ หรือก็ประมาณยังไม่พอนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ให้ศึกษารถคันนั้นๆ วิธีการดูแลอะไรหรือแม้กระทั่งราคาเนี่ยเราก็รู้เลยว่ามันจะอยู่ประมาณไหน เก็บเงินได้เลยครับ ไว้เป็นทุนสำรองเมื่อเจอรถที่สวย หรือผมเจอรถที่ดีมา ผมจะเอามาฝาก ถ้าพี่น้องชอบ ก็จัดการซื้อได้ในทันทีนะครับ คันนี้ต้องบอกว่ามันสวยเนียนตาจริงๆนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะครับ ติดต่อไปที่เจ้าของเลยนะครับ โทรไปที่เจ้าของก่อนเลยนะครับ ถ้ามารอผมตอบผมอาจจะช้าครับเพราะผมทำงานอย่างอื่นด้วยนะครับ ก็ต้องขออภัยพี่น้องทุกท่านนะครับ ว่าไม่ได้เข้ามาตอบตลอดนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับที่กดติดตามและกดรับชม ก็ขอบพระคุณในความเมตตาที่ช่วยดูโฆษณาให้ผมนะครับ เป็นอันว่าสวยนะครับ คันนี้พลาดไม่ได้เลยรถครอบครัวจริงๆ ขอย้ำนะครับว่าสวยมากๆ